สังคมโลกในยุคดิจิตอลเป็นสังคมที่สื่อสารข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ทำให้คนทุกเพศทุกวัยเลือกที่จะเล่นโซเชียลในทุกช่วงเวลา เพราะสามารถสืบค้นข้อมูลต่างๆได้ง่าย แต่ปัญหาที่ตามมาคือ ข่าวสารนั้นมีประโยชน์หรือไม่ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กช่วงประถมวัย ที่ยังขาดความกลั่นกรองในการแยกแยะข่าวสาร เพราะฉะนั้นการเล่นโซเชียลของเด็กๆกลุ่มนี้ ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์จัดเวลาให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านโซเชียลเป็นเวลา และไม่อนุญาตให้นักเรียนนำโทรศัพท์มือถือมาโรงเรียน ซึ่งช่วยให้เด็กๆไม่สามารถเข้าไปเล่นโซเชียลจากโทรศัพท์ขณะอยู่ในรั้วโรงเรียนได้ เพราะเด็กในช่วงวัยนี้เมื่อติดโซเชียลจะทำให้ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น และยังส่งผลเสียต่อดวงตา เพราะแสงสีฟ้าทำให้เกิดอาการตาแห้ง และประสาทตาเสื่อมได้ นอกจากนี้หากเด็กติดเกมอาจมีปัญหาในการควบคุมอารมณ์ตามมาอีกด้วย
โซเชียลทุกวันนี้ก็ มันเข้ามาสู่ตัวเด็กได้ง่ายมากครับแค่ปลายนิ้วคลิกก็เข้าไปสู่โซเชียลในโลกต่างๆได้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผู้ปกครองโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะครับ ก็ต้องให้ความรู้กับเด็ก แล้วก็คือให้เอาใจใส่ดูแลนะครับ เด็กๆ ให้ความใกล้ชิด เปิดอกพูดคุยกัน คือเปิดใจเขานะครับ คือไม่ได้ห่วงห้ามเขาเพราะโลกยุคเขายังไงก็หนีไม่พ้นครับ แต่ว่าจะคุยกับเขายังไงเขาเปิดใจว่าเขาจะใช้สื่อยังไงในทางสร้างสรรค์เกิดประโยชน์ต่อตัวเขา
สุวิชยากรุณามิตร น้องทอฝันวัย 12 ขวบ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ ในทุกๆวันจะเดินทางจากอำเภอศรีสัชนาลัยเพื่อไปเรียนที่จังหวัดอุตรดิตถ์ น้องเป็นเด็กที่มีนิสัยร่าเริงแจ่มใส ใฝ่รู้ใฝ่เรียน วางตัวอยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียน และเล่นโซเชียลตามเวลาที่ทางโรงเรียนกำหนด ซึ่งถือเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนๆ
Hello.
Hello.
How are you today?
I'm good.
Wow, how's studies?
Well, it was easy.
It's easy today.
Yes.
So how was your English class today? It's good.
It's good.
All right, I'm happy to hear that. What about you? What about the other friends? How's your friends doing?
They're great.
They're great. Wow, I'm happy to hear that.
You can look from their face.
Oh yeah, I can see it to them. <laughs> So you're enjoying your class today.
Yes.
What are the things that you want to do this afternoon after class?
Read a book.
คุณแม่สุนันทาเล่าว่าน้องทอฝันเป็นเด็กมีวินัยในตัวเอง หลังจากกลับมาถึงบ้านจะมานั่งทำการบ้าน จากนั้นก็จะให้น้องได้พักสมอง ทำกิจกรรมที่ชอบ เล่นเกมฝึกสมองบ้าง ดูหนัง เล่นเปียโน และจะอนุญาตให้น้องเล่นโซเชียลวันละ 30 นาที ซึ่งทุกครั้งที่น้องเล่นโซเชียลแม่จะอยู่ด้วยตลอด
ใน1วันเนี่ยน้องจะเล่นได้แค่ไม่เกิน30นาที และน้องเขาก็จะรู้ว่าเขาจะต้องทำได้แค่นี้ เดิมแล้วที่โรงเรียนครูเขาเคยให้เล่นแค่ชั่วโมงหนึ่งต่อสัปดาห์ ซึ่งมันเป็นสิทธิ์ในการเล่นของเด็กที่โรงเรียน เขาก็จะเชื่อฟังคุณครูแล้วมาที่บ้าน คุณแม่ก็เลยใช้เทคนิคของคุณครูเนี่ยแหละค่ะคุยกับน้องแล้วก็ลองให้เขาทำดูแล้วเขาก็ทำได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าเขามีกิจกรรมอื่นๆที่เขาอยากทำมากกว่า เช่นบางทีเขาก็อยากอ่านหนังสือ บางทีเขาอยากเล่น รูบิกบ้าง แล้วก็อยากออกกำลังกาย แล้วก็อยากไปเล่นข้างนอกบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
หนูว่าพอค่ะ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้ก็สายตาจะเสียกว่าเดิมค่ะ แล้วก็ ถ้ามากเกินไปมันก็ไม่ดี น้อยเกินไปมันก็จะ ไม่รีแลกซ์เลยค่ะ หนูคิดว่าการที่ติดเกมมันไม่ดี เพราะว่า ถ้าเราเล่นเกมเยอะเกินไปเราจะไม่มีเวลาให้การเรียน แล้วก็เราควรจะอ่านหนังสือบ้างค่ะ
สำหรับเด็กในวัยนี้ยังเป็นเด็กที่ต้องการความดูแลใส่ใจจากผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นควรใช้วิธีพูดคุยเพื่อให้เด็กได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น คุยให้เขาเข้าใจว่าทำไมต้องแบ่งเวลาในการเล่นโซเชียลเพื่อทำกิจกรรมอื่นๆบ้าง จะช่วยให้พวกเขาได้มีส่วนตัดสินใจในการดำเนินชีวิตของเขาด้วย